ไม่จำเป็นต้องรอนะครับ เราสามารถเลือกได้ เลือกไปติดต่อเองเลย จะช้าจะเร็ว มันก็ต้องเป็นของเรานั่นแหละ สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับ เราก็ได้อะไรเอ่ย พินมาแล้วนะครับ เราได้พินมาแล้ว หลังจากที่มีเมลส่งมาหาเราประมาณวันที่ สิบเก้า ธันวานะครับ เราก็รอไปเรื่อยๆ รอแล้วก็รอนะครับ ส่งมาบอกว่าจะได้ภายใน สองถึงสี่ สัปดาห์ วันนี้เราก็ได้นะครับ แต่ได้แบบวิธีที่ไม่น่าเชื่อนะครับ เพราะว่าอะไรอะไรผมก็รอ ทำไมถึงว่าอย่างนั้น ผมไปติดต่อที่ไปรษณีย์เองนะครับ ไปติดต่อเองเลย ชื่ออะไรที่อยู่เราอะไร ก็ถูกหรือไม่ถูกเราก็ไม่รู้ ทีนี้มันรอนานเกินไป สามสัปดาห์แล้ว มันต้องมีอะไรผิดพลาดสักอย่างนั่นแหละ ผมจึงเลือกวิธีไปที่ไปรษณีย์เลยนะครับ แล้วก็เอาเมลที่เขาส่งมาให้เรานั่นแหละ ไปให้เขาดู ไปให้เจ้าหน้าที่ดู ผลปรากฏว่าอะไรรู้ไหมครับ เนี่ย พินตัวนี้แหละ ส่งมาถึงอำเภอที่ผมอยู่ จังหวัดที่ผมอยู่เนี่ย ตั้งแต่ เจ็ดถึงสิบ วันก่อน ประมาณอาทิตย์กว่าๆเนี่ย แสดงว่า หนังสือฉบับนี้ส่งมาประมาณวันที่ ยี่สิบหก ธันวานะครับ พี่ๆทุกท่านที่ยังไม่ได้ อย่านิ่งนอนใจนะครับ อย่านิ่งนอนใจ ว่าต้องรอให้ครบ สี่ สัปดาห์ก่อน หากไม่ได้ก็จะขอพิมพ์ใหม่ ไม่ต้องรอนะครับ ไม่ต้องรอเลย ไป ไปที่ไปรษณีย์เลย ไปสอบถามของเขาว่า มีไอ้นี่มาหาหรือไม่นะครับ ไม่ได้ใช้อะไรนะครับ บอกชื่อและที่อยู่ เขาก็หาคนมาให้เราเลย เป็นยังไงครับ ไม่จำเป็นต้องรอนะครับ เราสามารถเลือกได้ เลือกไปติดต่อเองเลย จะช้าจะเร็ว มันก็ต้องเป็นของเรานั่นแหละ แต่ถ้าหากเรารอที่จะสอบถามตัวพนักงานไปรษณีย์ เขาก็จะตอบว่ายังไม่รู้ยังไม่ทราบ เพราะว่าเป็นคนละแผนกนะครับ เป็นคนละแผนก ถ้าหากเราอยากมั่นใจ เราไปเลย ไปที่ไปรษณีย์ ไปติดต่อเลยนะครับ ไปติดต่อเลย อย่าชักช้า ยิ่งเร็วยิ่งดีครับ เราจะได้ พินมากรอก โอเคไหมครับ นี่ก็ เสนอขั้นตอนง่ายๆนะครับ ไปไปไปและก็ไปรษณีย์เลยนะครับ ไปติดตามสอบถามเองนะครับ บ๊ายบาย